สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่เกม Cookie Run Kingdom นะคะ คลิปนี้เราจะมาสุ่มหาตัวละครกันนะ แต่ว่าสุ่มรอบเนี้ยเราใช้ตั๋วระดับสูงในการสุ่มนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทางเกมเขาก็มีการแจกตั๋วเนาะให้เยอะพอสมควรแหละ พร้อมกับที่เราเก็บสะสมมาระยะเวลาหนึ่งแล้วก็มาสุ่มให้ดูละกันนะว่าพอตั๋วเยอะขนาดเนี้ยเราจะได้อะไรดีๆกลับไปบ้างนะคะ รอบนี้เราใช้อยู่ที่ประมาณ 650 ใบ งั้นทุกคนมารอลุ้นพร้อมกันดีกว่านะว่าเราจะได้อะไรบ้างนะสำหรับตู้ระดับสูงรอบนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มครั้งแรกกันเลยดีกว่าเนาะ โอ้โห ครั้งแรกนี่คือรู้เลยว่า โอ้โห มันเปิดประเดิมมาตัวแรกเลยอะ โอ้โห เฮ้ย เมื่อกี้มันน่าจะยังแบบว่า ยังไม่มารอบนี้ของจริง มาตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ อะไรอะ ตัวอะไร ฮะ เดี๋ยวนะ อ๋อ โอ้อุ๊ย แวมไพร์มันเปลี่ยนภาพเหรอ มาต่อ เห็นไหมเราบอกแล้วว่าตัวระดับสูงของเราอ่ะมันดี จริงๆนะตัวสุ่มระดับสูงเอ้ย รอบนี้มา2ตัวเนี่ย เอ้ย ตัวแรกเราจะได้เป็นตัวอะไร เห็ดพีช มาตัวที่2ตัวอะไรอ่ะ เหมือนเดิมปะ ไม่สิ ฮะ อ๋อ มันม่วง แต่ว่ามันม่วงเขามีร่างอีโวแล้วนะ อุ้ย ได้ของมันม่วงมาด้วย เอาจริงๆมันม่วงแค่แบบไม่ได้ใช้เลยอะแต่รอบนี้น่าจะได้ใช้แหละ เพราะว่า ตัวมันน่าจะดีขึ้นเนาะ เฮ้ย เห็นไหม เรารู้สึกว่าตัวระดับสูงมันดีอะ แต่ว่าตัวใหม่ก็ยังไม่ได้มีออกมาเลยเนาะ ก็อย่างว่ามันไม่ใช่แบบว่า ตู้อันนี้น่าจะ <laughs> ตึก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 ข้าวไรข้าวไรอ๋อมีแค่ข้าวไรมา ต่อ ยาวๆยาวๆอู้ เฮ้ย เฮ้ย บอกเลยว่าของจริง นี่แหละ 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 ตัวอะไรอ่ะ น้องปลาหมึก แหม น้องหมึก น้องทาโกะ ทาโกะ อ่ะ หาสคริปต์ไปเลย นี่น่าจะรู้แล้วแหละว่ามี1ตัวปะ ต่อ โอ้โห ชัดเจน ฮะ ข้ามไปเลยสิ ข้ามเลย ข้ามเลยอย่างนี้ มา ต่อ โอ้ เอ้ย แต่ว่าตัวระดับสูงปังจริง จะได้ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไร มันไม่มีแบบม่วงม่วง ชัดเลย นี่ เอ้ย นี่ก็ออก อย่างนี้ก็ออก เออ เฮ้ย วันนี้มันปังจริง ของจริง มาเราจะรอลุ้น รอลุ้น น้องโกโก้ปะ น้องโกโก้ เอ้ย ได้เศษนางฟ้าทะเลมาด้วย ไม่ตัวไม่ออก ตัวไม่ออก มาต่อ อ่ะ สคริปต์ ข้ามไปเลยสิ โอ้ย ได้เศษ น้องฉลาม ฉลาม อันนี้สุ่มมาประมาณ100โอ้ย ได้เพียวมา3เศษ อย่างน้อยก็ได้เศษนะ อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยบอกว่า แต่ว่ารอบนี้ปังจริง ปัง ไม่เหมือนรอบที่เคยสุ่มมา ฮะฮะฮะ ฮะ ฮะ อลังจังวะ โอ้ อัศวินซีรอน เอาจริงตอนนี้คือแทบจำไม่ได้เลยว่าตัวละครไหน เอฟเฟกต์แบบว่าภาพเป็นยังไงอะ ซีรอน ซีรอนมา เอาอะ อันนี้สุ่มประมาณ150ใบแล้ว เราก็รู้สึกว่าออกเยอะกว่าทุกครั้งที่เคยสุ่มมา นี่แหละ นี่แหละ ใช่ไหม เอแคร์ปะ ชัวร์ นี่มันเหมือน มันแอปแพทใหม่แล้วก็อันนี้เนาะ ต้องเก็บเศษด้วย มันก็เลยน่าจะแบบว่าตัวเอฟเฟกต์มันน่าจะเปลี่ยนมาใหม่อะไรเงี้ย ปะ ต่อ มาใจไม่ค่อยดีเลย2ตัวเนี้ย ได้ตัวอื่นบ้างไหม น่าจะเป็นแนว epic มาดแลนด์วะ <chuckles> ไม่หลอกแล้ว ไม่ได้โดนหลอกหรอก นี่ไม่ได้กินหรอกรอบเนี้ย จริงๆ เอาจริงๆ <chuckles> ของมาดแลนด์นี่คือไม่ได้กินเลยบอกเลย จำได้ มา Skip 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 ไปเลย skip อ๋อ อุ้ย อุ้ย แค่เศษเดียว แค่เศษเดียวเองอะ เฮ้ย แค่เศษเดียว คอตเต็ด คอตเต็ด เราจะเจอไหม เศษเดียว อันนี้น่าจะมา1ตัวนะ โอ้ โอ้ เออ บอลชูก้านะคะ นี่ พ่อหนุ่มเมืองเหนือ <chuckles> มา เออ หุย นี่ต้องจุดพลุฉลองแล้ว <chuckles> มันออกเยอะขนาดนี้นี่คือต้องจุดพลุแล้วน่ะ ไม่ใช่ว่าสุ่มรอบหน้าให้มันไม่ออกเลย ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ จริงๆ ตอนนี้คืออยากจะได้ อุ้ย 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 นางฟ้าทะเล เมื่อกี้เราพูดว่าเราอยากได้นางฟ้าทะเล โอ้ เห็นกี่ครั้งกี่ครั้งก็ชอบ เห็นกี่ครั้งก็สวย สวยไม่ไหวแล้ว โอ้เราได้มาแล้วก็ปังไปสิ เลิศมาก รอบนี้เอาตัวอะไรดี <chuckles> ถ้ามันพูดแล้วมันออกเนี่ยคืออยากจะพูดทุกตัวเลยอะ เอามีอะไรบ้างไหมอะ โอ้ยไม่ไม่ไม่ได้แค่เศษ อู้ อันนี้น่าจะเป็นอีพิกแหละ รสชะเอม ชะเอม อันนี้ชะเอมเพิ่งออกครั้งแรกเนาะใช่ไหม จริงๆแหละ มา ยาวๆยาวๆ อื้อหือ อู้เศษทันพ่อมาด้วย มา โอ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง นาโกโก้ นาโกโก้ ไม่ได้ละ โอ้ โอ้ ทวิสลี่ใช่ไหม ไม่สิ เออ เคฟสิ ทวิลลี่เลย โอ้ สุ่มจนไปกันใหญ่แล้ว โอ้ พอหมดใหม่อ่ะ ไม่ เราจะไม่สนใจพ่อมดกัน โอ้ยได้อะไรบ้างเนี่ย โอ้ยไม่แค่น้องฉลามเศษน้องฉลาม โอ้ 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 ปัง โอ้ เอื้อ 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 โอ้ เกือบ เกือบ เกือบแล้ว ตกใจ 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 เซนส์ดีด้วยนะ จริงๆ โอ้ย รอบนี้ยัง โอ้ มันม่วงอะ ใช่ไหม เห็นไหม มันม่วง ไอ้มันม่วง มันม่วงอีกตัวเมื่อกี้ ไอ้นี่ตัวที่สองนะ มันม่วง โอ้ ปะ เอออุ๊ยมันดูมาสลับสลับ ไม่ค่อยสลับเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะปังๆ <chuckles> เฮ้ยรอบนี้เฮ้ยได้มา2ตัว เฮ้ยโอ้โฮมาแรกๆเลยเว้ย นี่น่าจะเป็น Epic ทับทิมทับทิม ตัวอะไรอะ อุ๊ย Epic เหรอ เพชรที <chuckles> รอบนี้ไม่พลาดรอบนี้ไม่พลาดจริงเพชรทีตัวที่2มาต่อ นี่ก็ครึ่งทางแล้ว โอ้โฮออกตัวเดียวนี่คือลำบากลำบาก เออโอ้โฮ triple พ่อมด โอ้โฮพูดถึงมันก็มา โอ้โฮ skip ให้ไวอะไปให้ไวเลยอะ โอ้โฮมา2ตัวก็คือใจตุ้มๆต่อมมากตอนนี้ เออ มันต้องอย่างงี้มันต้องอย่างงี้ นี่ครึ่งทางแล้วนะครึ่งทางแล้วนะ ได้อะไรเนี่ย โอ้สาวเจ้าป่าโอ้ได้เศษน้องเครปด้วยมา เกินจะครึ่งทาง เราเดินทางมาเกินจะครึ่งทางแล้วค่ะ โอ้ เฮ้ยเอาเรื่อง เอ๊ยมา1ตัวเนาะ ได้อยู่ได้อยู่1ตัวไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรนะ เฮ้ยมันออกมาตัวแรกเลยเว้ยเอาเรื่อง อา <chuckles> อันนี้รู้ว่าเครปน้องเครป ใช่ไหมน้องเครปมาต่อต่อ เนี่ยมันออกมาตัวเดียวนี่มันน่ากลัวเหมือนกันนะ เห็นไหม <chuckles> มันไม่มีความแน่นอนเลยจริงๆออกตัวเดียว Dark Choco นะคะ คนลูกมาคนพ่ออยู่ไหนอะไรอย่างงี้ดีกว่า ใช่ไหม <chuckles> ทำไม เฮ้ยได้เพียวเพียวเศษเพียวไม่ใช่ได้ตัวนะได้เศษได้เศษได้มา2เศษ เอ๊ยถ้าเศษมาตัวต้องมาสิใช่ไหมบอกเลยว่ารอบนี้แบบว่าจัดหนักจัดเต็มมากกับการสุ่ม เนี่ย ฮะ เออ อาโวคาโด โอ้ แต่ว่า2ตัวมาทีไรเราดีทุกรอบดีก็มาเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้นะ โอ้โอ้ โอ้โอ้โฮโหดร้ายมากอันเนี้ย <chuckles> โหดโหดมากโหดมาก เฮ้ยขอร้องอย่า เอื้อโอ้ยนี่วิเศษราชินีเศษราชินี เหลืออีก17เศษ แค่17เศษเอง อย่างเยอะโอ้โห5ครั้งแล้วอ่ะขอช็อกแป๊บก็ทำ <laughs> ช็อกทำใจแป๊บ5ครั้งแล้วอ่ะ เฮ้ย มา5ครั้งแล้วอ่ะ โอ้ โอ้ยน้ำตาจะไหลแล้วก็สุ่มไป สุ่มหากันไปยาวๆ ถ้าน้องพาเฟ่เห็นเสียงดนตรีแบบนี้ก็คือน้องพาเฟ่แน่นอนตึบดึบตึบดึบตึบดึบพาเฟ่ตัวเดียว โอ้ย เฮ้ยมันสุ่มไวเหมือนกันนะเอาจริงๆนี่ก็จาก650เนาะ <laughs> ตอนนี้ก็สอง นะไม่ถึง200แล้วอ่ะ ยาวนานแบบว่า skip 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 อุ้ยอุ้ยได้เศษใหม่ตั้ง1เศษ แต่ตัวยังไม่เห็นเลยนะเอาจริงๆ สุ่มมา400กว่าใบพี่น้องเชียร์ยังไม่ออกมาสักตัวเลยค่ะแล้วคิดดูว่าถ้าไปสุ่มตู้มันอะที่ก็ชอบออกนอกเรทอะมันจะออกคือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยอะ โอ้ เฮ้ยแต่เมื่อกี้เราได้เศษของโฮลิเนาะ อ่ะข้ามโอ้ย โอ้ เฮ้ยมันหลังๆมันเริ่มแบบปังพินาศแล้วนะเฮ้ยไม่ใช่ว่าหลังจบนี้เราจะได้1ตัวเพราะว่าเราเก็บเศษ เพราะตัวไม่ออก หรือเปล่า มารอลุ้นพี่น้องเชียร์เราจะได้หรือเปล่าตอนนี้เราได้ประมาณ5เศษใช่ไหม5 6 7เอ้ยออกมาให้ชื่นใจสักตัวตัวแรกอะไรเงี้ยอยากจะเห็นน่ะว่า ตัวจะอลังขนาดไหนจะสวยขนาดไหน นี่แหละโอ้ยของดีอยู่ท้ายๆของดีอยู่ท้ายๆ <laughs> เทเวอร์ เออ คิดไปนะฮะโอ้ยไม่ได้อะไรเลยอะ <laughs> โอ้ อีกปะเนี่ยได้ตามคำที่เขาขออะไรเงี้ยโอ้ได้เศษคันช็อกโก้เนาะ โอ้ โอ้ยเหลือจะ100ใบแล้วอ่ะ มาไหม Epic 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 ไอ เอพิโซ เอพิโซถ้าตัวแรกแหละ มา อูเหลือ95ใบอีก9ครั้งสุดท้ายมาลุ้นกัน ไม่ได้ไม่ได้70ครั้งโอ้โหแรกๆมันหลอกให้เราตายใจใช่ไหมโอ้ จะคิดแล้วเนี่ย พ่อมด ไม่นะ ไม่จริง100ใบสุดท้ายนี่คืออะไรเกิดอะไรขึ้นกับ100ใบสุดท้ายโอ้โห2ครั้งสุดท้ายเฮ้ย พ่อมดออกมา โอ้ มันอัดอะไรอ่ะมันแกล้งอะไรเราเปล่า ใช่ไหม นี่ครั้งสุดท้ายแล้วนะ ลูกเกดดำเห็นไหมลูกเกดดำก็จบไปนะคะสำหรับคลิปสุ่มหาตัวละครโดยใช้ตั๋วระดับสูงรอบนี้เราก็ถือว่าใช้ตั๋วเยอะพอสมควรเลยแหละก็นะแรกๆก็คือใจชื่นมากแต่คือ10ครั้งหลังนี่คือจะบ้าตายเลยจริงๆนะไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะคะยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ